ขายไปก่อน
อือฮึ
แต่ว่าฝากไว้เดี๋ยวจะมาไถ่คืนภายในระยะเวลาที่กำหนด
โอเค
คือสินไถ่อะค่ะมันคือเงินต้นแล้วก็บวกผลตอบแทนรวมเนาะลูกค้าโลภขายค่ะพี่30-50
บวก
ล้าน
โอ้โฮ ไม่ยึดทรัพย์100%เลยอะ ไม่เคยเลยจริงๆเลยเหรอมันเป็นไปได้เลยเหรอ เอาละครับสำหรับใครที่สงสัยนะเรื่องของขายฝากเรื่องของภาษีนะครับวันนี้พี่หนอมชวนตัวจริงมาคุยครับนั่นคือคนนี้เลยฮะคุณเอิงแพรรินนะสวัสดีครับ แหม
สวัสดีค่ะพี่หนอ
ดูจริงจังมากๆเลย
โอเคไร้สาระไปแล้วพี่
งั้น ไม่ได้ไม่ได้ด้วยเอิงแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อเอิงนะคะชื่อแพรรินชื่อจริงก็ทำธุรกิจด้านจำนองขายฝากในนามบริษัทชื่อ Land for Loan จำกัดค่ะ
อืม
ปัจจุบันก็น่าจะเป็นอันดับบริษัทที่ได้รับความน่าเชื่อถืออันดับต้นๆนะคะก็มีการลูกค้าให้ feedback แบบนี้มาเนาะพี่
โอ้เยี่ยมเลยฮะคำถามแรกคือคนอาจจะสงสัยครับว่าขายฝากคืออะไรเอิง
ในตามหลักกฎหมายเนี่ยมันคือการขายไปก่อน
อือฮึ
แต่ว่าฝากไว้เดี๋ยวจะมาไถ่คืนภายในระยะเวลาที่กำหนด
โอเค
ซึ่งกฎหมายกำหนดแบบนี้เพราะว่า ลูกค้าเองหรือว่าตัวผู้ขายฝากเองเนี่ยจะได้ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายสมมุติว่าพี่ทำขายฝากกับหนู1ปี
อืม
พอ1ปีพี่ได้เงินก้อนไปแล้วเพราะขายฝากเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะให้วงเงินที่ค่อนข้างสูงถ้าเทียบกับการจำนองในวงการ
อือฮึ
non bank นะพี่
อือๆ
ตอนนี้พอได้เงินไปเสร็จปุ๊บ ผู้ขายฝากเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันฉันจะได้บ้านอยู่ไหมนะหรือฉันจะได้บ้านคืนหรือเปล่าไม่ต้องห่วงกฎหมายคือเขาคุ้มครองให้
อืมๆ อือฮึ
ก็คือสามารถไปไถ่ได้ภายในระยะเวลาที่ตกลงกัน
โอเคขายฝากเมื่อกี้มันต่างกับจำนองยังไงครับ
การขายฝากเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เล่าไปว่ามันคือการขายไปเลย
ขายไปเลย
แล้วก็มีสิทธิ์ไถ่คืนคำว่าขายไปเลยแปลว่ากรรมสิทธิ์หลังโฉนดนะคะพี่มันจะถูกโอนมาเป็นนายทุนแล้ว
อะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วในวันที่ไปทำที่กรมที่ดินภาษีอาจจะเจอสูงกว่าจำนองนะ
อืม
อันนี้ต้องเข้าใจตรงกันส่วนจำนองเนี่ยอสังหาในกรรมสิทธิ์อะค่ะยังเป็นตัวของพี่อยู่
อืม
แต่ว่าเอาอสังหานั้นมากู้ยืมเงินโดยการเอาตัวนั้นอสังหาไปตัวค้ำประกัน
อืม
สมมุติว่าพี่ผิดนัดชำระ ทางธนาคารเองหรืออะไรก็ตามสมมติผิดนัดชำระสัก3งวด อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการฟ้องร้องเพื่อให้เอาศาลสั่งขายทอดตลาดเพื่อใช้หนี้อะไรอย่าง
อืม อืม อือฮึ อืมสองตัวนี้มีข้อดีข้อเสียต่างกันไง
ถ้าในตามธรรมชาตินะคะโดยส่วนใหญ่แล้วผู้ที่ต้องร้อนเงินอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนใหญ่เขาชอบจำนองอะพี่เพราะเขารู้สึกว่าแบบมันเป็นทรัพย์ฉันอยู่อะ
ทำไมอะ อ้าว
แล้วเขาก็กลัวการโดนยึด
อะฮะ
เพราะว่าขายฝากเนี่ยโดยทั่วไปคนจะติดภาพว่าโหถ้าเจอนายทุนไม่ดีนะทรัพย์โดนยึดแน่ๆยังไงพี่สมมุตินะสัญญากำหนดไว้1ปีปรากฏว่าความสามารถพี่ช้าไปแค่วัน2วัน 1ปีกับ2วันนายทุนบางทีก็
อืม อืม อ๋อเพราะกำหนดมันคือปีหนึ่งถ้าเกินปีหนึ่งปั๊บมันก็มีสิทธิ์ยึดเลยคนก็จะรู้สึกว่าถ้าไปขายฝากปั๊บถ้าฉันทำไม่ได้ปั๊บเนี่ยของฉันหายไปเลย
ใช่มัน deadline เลย ใช่ ใช่เขาจะรู้สึกกลัว
อือฮึ
เนี่ยค่ะก็คือมุมมองส่วนการจำนองมันก็ไม่ได้ deadline ขนาดนั้นเพราะว่ามันอาจจะต้องมีการฟ้องร้องส่งจดหมายหรือขึ้นศาลเพื่อ ขายทอดตลาดมันมี process ของมันซึ่งระยะอาจจะยาวกว่า
อืม แต่พูดงี้เหมือนขายฝากก็ต้องมีข้อดีเปล่า
มีค่ะเพราะว่าขายฝากเนี่ยจะได้วงเงินมากกว่าจำนอง
เออ ได้เงินมากกว่า
ใช่ในกลุ่ม non bank นะคะกลุ่ม
อืมๆ
non bank แปลว่าต่างไงกับแบงก์เราขีดเส้นไว้ก่อนค่ะ ว่าถ้าเกิดลูกค้าทั่วไปเนี่ยกู้แบงก์ไม่ผ่าน ไม่มีทางเลือกแล้ว ต้องมาหากลุ่ม non bank
อืม
กลุ่ม non bank พวกนี้ค่ะ ถ้าเป็นจำนองจะให้วงเงินแค่เพียงแค่ 30% 40% ไม่เกินนี้ค่ะ
อือฮึ อืม อืม
แต่ว่าถ้าเป็นขายฝากก็จะได้ 50 60
อา
มันก็จะขึ้นไปอีก
อืม
ด้วยวงเงิน มันก็เลยทำให้คนเนี่ย บางทีพอชั่งน้ำหนักแล้วเห็นวงเงินแล้ว ฉันใจฉันอะก็อยากได้จำนองแหละแต่เงินเนี่ย
อืม ไม่ไหว
ไม่ไหว
อยากได้อีกหน่อย
อยากได้มันก็ต้องไปต่อรองกับนายทุน
เออ
บางทีนายทุนบอกว่า เฮ้ย ฉันก็ไม่คุ้มเหมือนกัน เพราะว่าพอจะให้วงเงินเยอะ ฉันก็มีความเสี่ยง
อือฮึ
เพราะว่ากว่าที่พอมีปัญหาเราก็ต้องเข้าใจเขา
อืม
พอมันมีปัญหาไหนจะฟ้องร้อง ไหนจะค่าทนาย
อืม
นายทุนส่วนใหญ่ก็ถ้าเลือกได้ เขาก็อยากจะขายฝาก
อืมเพราะว่ามันสะดวกกว่าด้วยเนาะในมุม
มันศักดิ์สิทธิ์กว่ามันรวดเร็วกว่า
เออใช่
มันไม่ต้องมานั่งแบบตั้งทนายหรืออะไร เพราะฉะนั้นแล้ว
อืม
กลับกันทางผู้ร้อนเงินเนี่ย
อืม
ขออนุญาตเรียกลูกหนี้นะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะไปทำจำนองหรือขายฝากก็ตาม เขาก็จะชอบจำนองมากกว่า
อืม
แต่ส่วนนายทุน
อืม
เขาก็จะชอบขายฝากมากกว่า
อาเข้าใจได้มันเป็นความรู้สึกคนละแบบแล้วก็เรื่องของกฎหมายเรื่องของอะไรเมื่อกี้ที่ว่ากัน
ใช่ กฎหมายเรื่องการติดตามหนี้ด้วย
อืม ทีนี้ก่อนจะไปเรื่องของขายฝากของจำนองรายละเอียดลงไปเนี่ยถามนิดหนึ่งฝั่งของเอิงคือบริษัท Land for Loan
ค่ะ
ทำอะไรอะครับ
บริษัทของเอิงนะคะ Land for Loan เราเป็นบริษัทนายหน้า แล้วก็เป็นบริษัทเงินทุน เราทำจำนองขายฝาก
อา
ตอนนี้ก็หลักหลายพันเคสแล้วค่ะก็ทำมาทั้งหมดเนี่ยมูลค่า
อือฮึ
asset รวมก็น่าจะ 2-3 พันล้านแล้วค่ะในปีนี้นะคะ
อืม
ทำมาทั้งหมด 2 ปี เริ่มต้นจากง่ายๆเลยค่ะ ช่วงตอนวิกฤตโควิด เราก็เห็นว่า เฮ้ยมันจะมีอะไรบ้างนะที่เป็นโอกาสในวิกฤต แต่โอกาสตรงนั้นน่ะ เราเป็นผู้ช่วยคนอื่นนะ
อือๆ
เพราะว่าตอนช่วงโควิดอะค่ะ หลายคนน่ะมีปัญหาสภาพคล่อง
ครับ
เราก็รู้สึกว่าถ้าเราได้เข้าไปช่วยเขาในช่วงที่แบบเขาไปแบงก์เองอะแบงก์ไม่เอาอะ
คือพวกคนที่มากลุ่มเนี้ยกลุ่ม Non Bank เนี่ยแปลว่าเขาจะไม่ผ่านแบงก์อยู่แล้วหมายความว่าไม่ทันรอแบงก์ไม่ทันเนาะใช้คำนี้ได้ไหม
ใช่ ใช่ใช่ก็จะเขาจะมีปัญหาหลักๆมาจาก2เหตุผลค่ะ 1ก็คือติดปัญหาว่ากู้แบงก์ไม่ผ่าน
อืม โอเค
อาจจะด้วยว่าเดิน statement ไม่ได้ดีพอเป็นแม่ค้าออนไลน์หรือเพิ่งเปิดบริษัทกู้แบงก์ไม่ผ่านแบงก์ก็ไม่เอาหรือรายได้ไม่พอ
อืมๆ อือฮึ อืม
แบงก์ก็ไม่เอาหรือเคยติดเครดิต
ต่างๆ
ติดปัญหา
อืม
แบงก์ก็ยังไม่ให้โอกาสทันทีเพราะฉะนั้นแล้วกลุ่มเหล่านี้เขาต้องมาหา non bank ก่อน
อือฮึ
ซึ่ง non bank เองเนี่ยกลุ่มที่เราทำอยู่อะค่ะเรายอมรับค่ะว่าดอกเบี้ยเราจะสูงกว่าแบงก์นะกลุ่ม non bank เองเขาก็จะมองว่ามันมีความเสี่ยงสูงขึ้น
อือฮึ
ก็ต้องชาร์จดอกเบี้ยที่มากกว่าธนาคารธนาคารเองอาจจะชาร์จแบบสมมติ
อืม อืม
home loan อาจจะอยู่ที่ประมาณ 5-6% อย่างนี้ใช่ไหมคะกลุ่ม
อืม
non bank เนี่ยก็จะขึ้นมาตั้งแต่ 9% ขึ้นไป
อาโอเคแปลว่าฟังจากตอนแรกเนี่ยส่วนใหญ่ part ที่เราทำจะเป็น part นายทุนเป็นหลักก่อนเนาะ
เราเป็นทั้งนายทุนแล้วก็เป็นทั้งนายหน้าด้วยค่ะเพราะว่าตัวบริษัทเราอะค่ะคือเคสเราเยอะมาก
อืม
แล้วการทำธุรกรรมตรงนี้ค่ะมันใช้เงินเยอะมากๆเลยค่ะพี่เดือนหนึ่งหนูปล่อยเป็นร้อยล้านอะถามว่าแล้วปล่อยเป็นร้อยล้านมันไม่ใช่เดือนหน้ากลับมานะ
อืมๆ
คือมันไปแล้วไปเลย
ก็ต้องรอตามเวลาของมันเออ
<laughs> คือมันไปแล้วไปเลยเดือนนึงปีนึงใช้เป็นพันล้านอย่างเงี้ยแล้วแบบเราก็ไม่ได้เป็น listed มหาชนดังนั้นแล้วในกระบวนการขั้นแรกค่ะเราก็จะมีเครือข่ายนายทุนที่ support เรา
อืม
ซึ่งด้วยตัวเองนะคะก็อาจจะมีชื่อเสียงอยู่ในวงการอสังหาอยู่แล้ว
อือๆๆ
เป็นอาจารย์สอนด้านการลงทุน ด้านนี้โดยตรงนะคะอาจารย์พิเศษที่ม.กรุงเทพแล้วก็มีสถาบันสอนอสังหาเป็นของตัวเอง
อสังหาอือฮึ ครับ
เราแล้วก็มีชื่อเสียงในวงการที่แบบคนในวงการรู้จักเราก็เลยได้รับความน่าเชื่อถือมาระดับหนึ่งก็จะมีนายทุนในเครือที่เราคัดมาแล้วว่าเฮ้ยเป็นไปตาม
อืม อืม
qualification ของเรานะ ไม่มีนโยบายยึดทรัพย์นะแล้วก็เงินเย็นนะแล้วเราก็มาช่วยเขาจัดการพอร์ตในการเอาเงินเหล่านี้มาช่วยกับลูกหนี้ต่อ
อืมทีนี้เจาะลึกลงไปนิดหนึ่งครับอยากรู้ว่าสมมุติในมุมของคนที่มาขายฝากเนาะคนเนี้ยมาทำกับ
ค่ะ
Land for Loan นี่เขาต้องเสียอะไรบ้างเหมือนปกติทั่วไปใน process ไหมแบบสมมุติพี่มีที่ดินอะมาอย่างเงี้ยปุ๊บอยากจะขายฝากครับอนุมัติผ่านแล้วปึ้งสิ่งที่ต้องทำ process มันมีอะไรบ้างคร่าวๆก็ได้
ค่ะก็โดยปกติแล้วพอเรามีทรัพย์เราก็จะต้องมีการตรวจราคาก่อน
ครับ
นะคะตรวจราคาว่าราคาของเคสนั้นๆเนี่ยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นราคาประเมินราชการหรือราคาตลาด
อืม อือฮึ
ถ้าเป็นราคาประเมินราชการตรวจง่ายค่ะเพราะมันมีในเน็ตอยู่แล้ว
ก็ค้นตามราคานั้นเลย
ใช่อันนั้นเราบอกได้เลยว่าลูกค้าได้เงินกี่บาท
อืม
แต่เราก็ยังแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยให้เราเข้าไปประเมินแบบจริงจัง
อือฮึ
เพราะว่าพอเราเข้าไปประเมินจริงจังมันจะได้อิงตามราคาตลาด
อืม
แล้วราคาตลาดเนี่ยส่วนใหญ่บางทีแล้วมันสูงกว่าราคาประเมินราชการบางครั้งนะพี่10 เท่า
เข้าใจ
เราก็ไหนๆลูกค้าทำแล้วเอาไปเลยวงเงินสูงสุด
อืม
เราก็จะเข้าไปตรวจสอบทรัพย์แล้วก็แจ้งวงเงินหลังจากแจ้งวงเงินลูกค้าโอเคกับยอดเราก็จะแจ้งค่าใช้จ่าย
อืม
ค่าใช้จ่ายในการทำขายฝากเนี่ยหนึ่งละมันจะโดนอยู่ประมาณ3ตัวก็คือตัวแรกก็คือค่าดำเนินการ
ครับ
นะคะค่าดำเนินการโดยทั่วไปของตลาดอะค่ะก็จะอยู่ประมาณ 3% ถึง 5%
อืม
นะคะแล้วก็2ก็คือค่าธรรมเนียมที่กรมที่ดิน
อืม
ค่าธรรมเนียมที่กรมที่ดินถ้าขายฝากจะสูงกว่าจำนอง
อือฮึ
นะคะจำนองจะอยู่ประมาณ 1%
อืม
ขายฝากอันเนี้ยมันตอบยากค่ะพี่มันไม่มีเปอร์เซ็นต์ fix แล้วก็ตัวที่3ก็คือตัวดอกเบี้ยล่วงหน้าบางเคสถ้าดูแล้วมีศักยภาพเราไม่หักดอกเบี้ยล่วงหน้าเลย
อืม อืม
เราก็ให้ลูกค้าจ่ายรายเดือนได้เลยแต่ว่าถ้าบางเคสเราดูแล้วมีความเสี่ยงในการเหมือนแบบการชำระหรือตัวประวัติลูกค้ามันก็อาจจะมีการหักดอกเบี้ยล่วงหน้ามา 3 เดือน5
อืม
เดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ
ปกติเข้าใจว่าขายฝากอะมันก็จะมีกำหนดสินไถ่เนาะก็คือหมายว่าสุดท้ายต้องมาจ่ายเงินคืนเท่านี้แต่เมื่อกี้มันมีคำว่าดอกเบี้ยล่วงหน้าหรือจ่ายดอกเบี้ยรายเดือนเงี้ยอันนี้มันอยู่ในหลักเกณฑ์อะไรบ้างอะครับ
อืม อืมๆ ค่ะ โอเคคำว่าสินไถ่อย่างนี้นะคะหลายๆคนฟังอาจจะแบบคำนี้คืออะไร <laughs>
อืม ฟังดูน่ากลัวไงคือคนจะชอบบอกพอขายฝากปั๊บต้องมีสินไถ่มาไถ่คืนอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันในมุมของการทำงานจริงเป็นไง
อา อันนี้ definition คำว่าสินไถ่ก่อน
อืม
คือสินไถ่อะค่ะมันคือเงินต้นแล้วก็บวกผลตอบแทนรวมเนาะซึ่งหลวงเองเนี่ยก็กำหนดไว้ว่าไม่ให้เกิน
บวก
15%
ครับ
ไอ้ตัวผลตอบแทนตรงส่วนเกินตรงนั้นแหละในมุมเอาเรียกภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะ
อืม
มันก็คือดอกเบี้ย
โอเค
นะคะตอนนี้การชำระดอกเบี้ยล่วงหน้าค่ะมันก็คือเป็นการประกันให้นายทุนว่าทางเนี้ยมีตั้งใจจะไถ่ถอนจริงๆนะเพราะในหลายๆเคส
อืมอืม
เราก็เจอค่ะลูกค้าหลอกขายค่ะพี่
หลอกขายโดยใช้การขายฝากมาเป็นเครื่องมือเพราะว่าสุดท้ายก็รู้อยู่แล้วว่า
ใช่
มันทรัพย์มันจะต้องโอนไปให้กับ
ใช่ใช่เพราะว่าเวลาถ้าเขาประกาศขายโดยทั่วไปอ่ะโอ้โหบ้านเร็วๆสุด6
นายทุน อืม
เดือนพี่
เข้าใจ
สู้หลอกว่าทำขายฝากแล้วก็ make ตัวเลขแล้วก็ปล่อยหลุด
แล้วก็ปล่อยหลุด อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วมันก็มีกระบวนการแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วในฝั่งเราอ่ะซึ่งเราอ่ะต้องบอกว่าเราเป็นตัวกลางเนาะแล้วเราก็เป็นบริษัทเงินทุนด้วยเราเองจำเป็นต้องมีการตรวจสอบตรงนี้เพื่อที่จะให้เป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
อืมอืม
ทั้งฝั่งลูกหนี้เองแล้วก็ฝั่งนายทุนเอง
อืม
นะคะการเรียกดอกเบี้ยที่แบบเยอะเกินไปก็ลูกหนี้ก็ไม่ไหว
อืม
การเรียกดอกเบี้ยล่วงหน้าที่น้อยเกินไปนายทุนก็บอกว่าแล้วฉันจะมั่นใจได้ไงในเมื่อประวัติคุณเสียซะขนาดนี้
อืมอืม
อย่างเงี้ยมันก็จะมี balance ตรงนี้ที่เราต้องเข้ามาตัดสินว่า
อืม
อะไรที่เรียกว่าเหมาะสมแล้วทั้งสองฝ่ายก็คือไปด้วยกันได้แล้วก็
อืม
happy ending
อืมปกติสัญญาขายฝากมันจะเริ่มประมาณปีหนึ่งไหมหรือว่าโดยขั้นต่ำปีหนึ่ง
กฎหมายกำหนด ขั้นต่ำ1 ปีค่ะสำหรับในแง่ของ
อืม
resident ที่เป็นที่อยู่อาศัย
แล้วทั่วไปที่ลูกค้ามากันมักจะกี่ปีอะครับคนทั่วไป
ส่วนใหญ่ก็คืออย่างที่แจ้งพี่หนอมไปว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับเราแค่ปี2ปีเขาก็
อืม
เราอ่ะ จะช่วยผลักลูกค้ากู้แบงค์ไหมเดี๋ยวไล่
อืม
connection เดี๋ยวช่วยเดิน statement
อืม ทำไมเราต้องทำอย่างนั้นลูกค้าต้องถามอย่างนี้ใช่ไหมทำไมต้องทำอย่างนั้น
อะไรอย่างเงี้ย เราไม่อยากคืออย่างที่บอกว่าเราไม่อยากให้บ้านโดนยึด
อืม
คือบ้านใครใครก็หวง
เออ
แล้วการโดนยึดนะนายทุนยิ้มทุกคนค่ะ
อืม
เพราะว่าได้มาแค่ 50% ใช่ไหมแต่เราสงสารลูกหนี้ว่าแบบแค่คุณมีวินัยนิดนึงหรือมีความพยายามอีกนิดบ้านคุณก็ไม่หลุด
อืม
ใช่ดอกเบี้ยระหว่างทางมันอาจจะโดนของเราเนี่ยอยู่ที่เริ่มต้น 9% ต่อปีหรือ 0.75% ต่อเดือน
อือฮึ
มันอาจจะบางคนอาจจะมองว่าเยอะบางคนอาจจะมองอุ๊ยถูกจังแต่ใดๆก็ตามอะค่ะตรงเนี้ยเราก็พยายามที่จะให้ลูกค้าเนี่ยบ้านไม่ให้หลุด
อืม อืม
เพราะว่าปลายทางคือมันต่อยอดอะไรได้เยอะอะพอมันมีบ้านนะคะ
อืมเพราะว่าถ้ายิ่งเป็นที่อยู่อาศัยเนอะก็คือถ้าบ้านหลุดก็แปลว่าไม่มีที่อยู่เนอะถ้ามองในมุมนั้น
ใช่ ใช่ใช่ใช่สุดท้ายเขาก็เกิดรายจ่ายอยู่ดีเพราะเขาต้องไปเช่าที่อื่น
อืม อืมทีนี้ถามนิดนึงเผื่อไว้สำหรับคนที่มาขายฝากแล้วแบบเฮ้ยใกล้จะครบ วันกำหนดละ แล้วยังจ่ายไม่ไหวอะ เราช่วยอะไรเขาได้ไหมหรือว่าเขาควรมีเทคนิคอะไรไหม
กรณีที่ ลูกค้าจ่ายไม่ไหวเนี่ยก็คือโดยปกตินะคะเราก็จะมีขั้นตอนการดำเนินการของเราก็จะมีการเช็ค feedback เป็นช่วงๆ
อืม
ถ้าเรารู้สึกว่าลูกค้าไปไม่ไหวเราจะเสนอ option ทันทีค่ะ
อืม
ว่าแบบ
เอาแบบไหนอืม
ช่วยขายเราช่วยขายเราช่วยต่อยอดได้คือด้วยความที่พื้นฐานของบริษัทเอิงคือเราต่อยอดมาจากบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูในประวัติดูเช็คบริษัททั้งหมดที่เป็นบริษัทขายฝากที่อยู่ในประเทศตอนนี้นะมีเราแค่บริษัทเดียวที่เติบโตมาจากสายอสังหาโดยตรง
อืม
ทำให้เรามีความเชี่ยวชาญด้านอสังหา พิเศษหน่อย
อืม
ก็คือเราสามารถต่อยอดทรัพย์ลูกค้าได้หมดเลย
อืม
ทำให้ลูกค้าก็คือเหมือนหาทาง exit ให้เขาได้อะ
อืมอืมอืม
พอไม่ไหวหนูก็จะเสนอ option อ่ะพี่ยังไงอย่างนี้ต่อไหมหรือบางคนมีที่ดินสวยเลยนะพี่ติดริมถนนเราเสนอ option เอาไหมทำโรงแรมไหมเดี๋ยวหานายทุนให้แล้ว profit sharing กัน
เออเออเอออืม
เขาก็ยิ้มเลย
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเทียบกับตอนที่ทำอสังหาก่อนหน้านี้กับกลับมาทำแนวนี้ทำแรกของ Land for Loan มันมีความต่างกันยังไงไหมสนุกกว่ากันอะไรอย่างนี้เหนื่อยกว่ากันอันนี้อยากรู้ส่วนตัวนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคอนเทนต์แต่อยากรู้มันต่างกันไหมหรือว่าทำไมอะไรทำให้เราตัดสินใจมาทำแบบนี้
คือการสร้างบ้านขายกลุ่มเหล่านี้ค่ะมันเหมือนเป็นการที่เราจะใช้การทำงานอีกแบบหนึ่ง เหมือนการ ทายว่าลูกค้าจะชอบอะไรแล้วก็พยายามดีไซน์สินค้าออกมาให้โดนใจลูกค้าแต่การทำอาชีพนายหน้าค่ะจริงๆแล้วเหนื่อย
อืม
เหนื่อยแบบเหนื่อยกว่ามากๆกว่าการสร้างบ้านขายเพราะว่าลูกค้าเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา คือเดี๋ยววันนี้เอาพรุ่งนี้ไม่เอาหรือว่าวันนี้อยากได้ยอดเท่านี้พรุ่งนี้ไม่เอาแล้วเพราะว่าธุรกรรมตรงนี้บอกเลยค่ะว่าถ้า
อืม
คุณไม่พร้อมที่จะ วิงเวียนศีรษะนะคุณไม่ต้องเข้ามาเพราะว่าหนึ่งมันเร็วมาก
อืม
เคสหนึ่งเคสที่เข้ามาหาเราอย่างที่แจ้งพี่หนอมไปว่าจบภายใน48ชั่วโมงพี่ในกระบวนการ48ชั่วโมงเนี่ยคืออะไรตรวจสอบทรัพย์ตรวจสอบโฉนดตรวจสอบว่าเจ้าของมีกรรมสิทธิ์จริงไหมมูลค่าอสังหาเท่าไหร่คือทีมงานก็คือโหลดมากในการที่จะทำแต่ทุกนาทีที่เราทำงานหนักเพราะเรารู้ว่าเราจะช่วยคนได้กี่คน
อืมอืม อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะมันเหนื่อยกว่ามันเหนื่อยกว่าในการทำงานแล้วก็ความปวดหัว
อืม อืมอืมขอเคสที่ประทับใจสักเคส
ขอเคสที่ประทับใจ
แบบ นึกขึ้นมามีแบบ
โอเคมีเคสหนึ่งค่ะ
อัน
ทรัพย์ตัวเนี้ย ผู้หญิงเจ้าของทรัพย์อะค่ะเป็นได้รับจดหมายมาจากกรมบังคับคดี
ครับ
ซึ่งกรมบังคับคดีก็มีการแจ้งเขามาว่าต้อง ทรัพย์เนี้ยกำลังจะโดนยึดแล้ว ภายใน7วัน
โอ้
จริงๆเขามีการได้รับแจ้งก่อนนั้นแล้วแต่เขาไม่ได้ไปตรวจดูหรือไม่ได้ใส่ใจพอมาตั้งใจอ่านทีนึงอ้าว
โอเค จะโดนยึดแล้วนี่ว่า
จะโดนยึดแล้วแล้วทรัพย์ไม่ได้มูลค่าล้าน2ล้านนะพี่30-50 ล้าน
โอ้
แล้วมันเพิ่งพ้นวิกฤตโควิดมา
อืม
แล้วเขาก็งงว่าเขาไปเกี่ยวอะไรเพราะว่าทรัพย์ตัวนี้ชื่อหลังโฉนดก็เป็นของเขาคนเดียวปรากฏว่ามันเกิดเหตุจากว่าเขาเคยแต่งงานแล้วสามีเนี่ยไปก่อหนี้ไว้
อ๋อ
ทั้งที่จริงๆเขาหย่าแล้วไหมหย่าแล้วแต่ว่ามันยังถือเป็นสินสมรสอยู่
เข้าใจ
มันก็แท็กมาเจอแล้วพอมาเจอเสร็จมันก็ช็อกเลยว่าแบบ คือคนแบบจบกันไม่ดีอะค่ะ เขาก็แบบเกลียดกันมากๆเลยแต่ว่ากลายเป็นว่าเขาก็ต้องมาเจอชะตากรรมที่เกิดจากสิ่งที่เขาไม่ได้สร้างเราก็พอเขาติดต่อเราเข้ามา ซึ่งกระบวนการภายใน7วันสำหรับทรัพย์50ล้าน
โอ้
มัน
เข้าใจ
ถึงเราจะบอกว่า48ชั่วโมงนะคะแต่50ล้านมันก็มีหนักอยู่
หนักอยู่นะ เออ
แล้วแบบสภาพทรัพย์มันไม่ใช่บ้านหมู่บ้านจัดสรรไงพี่มันเป็นบ้านสร้างเอง
โอ้ ก็ยากอีก
มันก็จะยากอีกเลเวลหนึ่งเพราะมันไม่มี
อืมๆใช่ๆ
standard ว่าถ้าบ้านหมู่บ้านอย่างเงี้ยเราเทียบได้เลยว่าซ้ายกับขวาเทียบราคาง่ายอันนี้พอบ้านสร้างเองเอาละต่อเติมแปลกๆไม่มีใบขออนุญาตปลูกสร้างอีก
อาถูกๆ
เราต้องไปเร่งตามลำดับ process เพื่อที่จะช่วยเขาแล้วเราก็ไปช่วยเขาไปปิดกระบวนการนะพี่ตอนที่เราหาวงเงินมาช่วยเขาได้แล้วอะค่ะเราต้องเอาตัวเราไปปิดที่กรมบังคับคดีให้เขาก่อนอีกนะ
อืม อืม
ซึ่งเป็นความเสี่ยงมากๆพอเราปิดให้เขาถ้าเกิดเราก็ต้องภาวนาจุดธูปว่าพี่อย่าเพิ่งวิ่งหนีหนูนะ
ใช่ๆ
<laughs> ว่าพี่อย่าเพิ่งวิ่งหนีหนูนะเพราะว่า
อืม อืมๆเพราะนี่กูโดนแล้วนะ
วิ่งหนี ใช่แล้ว
<coughs> อืม
เราก็ถามเขาเขาก็บอกว่าเออเนี่ย process แบบนี้ไม่มีใครทำให้หรอกเพราะมันโคตรเสี่ยงเลย
เออ โคตรเสี่ยงใช่ๆ
ใช่เพราะถ้าการที่เราไปปิดหนี้เขาที่กรมบังคับคดีต่อเขาหายตัวนี่เป็นนินจาเรานี่
ก็
งานเข้าเลยแล้วเงินไม่ได้น้อยด้วยแต่เราก็เข้าไปช่วยเขาค่ะแล้วพอเข้าไปช่วยต่อก็สมบูรณ์นะเขาก็ไปดำเนินการกับเราต่ออะค่ะก็จบเรียบร้อยก็เคสนั้นเขาก็ประทับใจเราเพราะว่าถ้าเราไม่ได้เข้าไปช่วยเขาวันนั้นเขาไม่มีทางเลือกแล้ว
เรียบร้อย เออ Land for Loan มีมากี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้ขึ้นปีที่3ค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าไม่ยึดทรัพย์ไม่ยึดทรัพย์100%เลยอะ ไม่เคยเลยจริงๆเลยเหรอมันเป็นไปได้เลยเหรอ
พูดไปก็เดี๋ยวหาว่าโฆษณาชวนเชื่อเนาะ
เออคนอาจจะสงสัยไงี
ม
มีโอเค
ชีวิตจริงมีนะคะ
กี่เคส
คือ1เคส
เคสหนึ่ง
ใช่แล้วเป็นเคสที่หนูก็แบบ หมายถึงว่าแบบ เรารู้สึกแย่กับตัวเองนะพี่แต่เรารู้สึกว่าเราทำดีที่สุดละเคสนั้นเป็นเคสที่ว่า
อืมๆอืม
คุณแม่เนี่ยยกทรัพย์ให้ลูก
แม่ยกให้ลูกเป็นบ้านเหรอ
แล้วลูกใช่เป็นบ้านค่ะเป็นบ้านเดียวในหมู่บ้านแต่แล้วลูกเนี่ยก็คือแต่งงานไปอยู่กับสามีต่างประเทศหอบเงินโดยการมาทำขายฝากกับเราเราก็ไปทำธุรกรรมปกติเพราะว่าทรัพย์มันเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาแล้ว
โอเค อะฮะ อ้าว อะฮะ
แล้วเขาก็พอได้เงินไปเสร็จปุ๊บเขาก็ไปอยู่กับสามีเลยค่ะแล้วก็ไม่ได้กลับมา
อืม
แต่ประเด็นคือคนผู้ใช้งานจริงๆเนี่ย คือคุณแม่
<chuckles> User ที่อยู่บ้าน
ซึ่งเขาก็ไปหลอกคุณแม่ว่าเขาไม่ได้ขาย
อ๋อ
คือถ้าเกิดวันแรกบอกแม่ว่าขายแม่ไม่โอเคอยู่แล้ว
ถูก
บอกแม่ว่าขายฝาก
เออซึ่งแต่เดี๋ยวไถ่คืนได้
ไถ่คืนได้ ใช่ใช่แม่ก็ยอมให้ทำธุรกรรมปรากฏว่าลูกก็คือเหมือนหอบเงินไปแล้วอะเพราะไม่งั้นถ้าไม่หอบเงินกลับมาก็คือต้องมาคืนเราไง
อืม ถูกๆเออ
เขาก็เลยใช้วิธีหลอกทั้งแม่แล้วก็หลอกทั้งเราเอาเป็นว่าเขาได้เงินกลับไปแล้วแม่ผู้อยู่อาศัยเขาก็ไม่ได้คิดว่าอะไรเพราะคิดว่า
เออ ก็ใช้ชีวิตปกติเพราะเดี๋ยวง่ายสุดวันหนึ่งลูกฉันก็ต้องมาไถ่คืน
ใช้ชีวิตปกติ ใช่
อา
ก็ในมุมลูกเขาก็ไม่คืนหรอกเพราะว่าถ้าเกิดคืนเขาต้องคืนให้แม่ก็คือก็ไม่มีอะไรติดมือไปเลย
อืม
ท้ายที่สุดค่ะในวันที่เราไปติดต่อเนี่ย เราก็แจ้งกับทางเราพยายามติดต่อลูกเนาะติดต่อไม่ติดติดต่อไม่ติดเพราะ
อันนี้ปีหนึ่งเปล่าจำได้เปล่าสัญญาปีเดียวโอเค
ใช่ใช่ค่ะเสร็จแล้วเราติดต่อเขาไม่ติดตลอดจนเราติดต่อติดก็คือแจ้งผ่านไลน์เขาก็เพิกเฉยเราก็เลยไปดูที่หน้าบ้านหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นคุณแม่ก็มาตอนสุดท้ายก็คือเราติดต่อตอนช่วงท้ายแล้วเนาะเพราะเราก็ต้องติดต่อคนหลักก่อนปรากฏว่าตอนช่วงระยะท้ายๆเนี่ยคุณแม่เขาก็มาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ว่าเขาก็หาลูกไม่ได้แล้วเหมือนกัน
โอ้
แล้วบ้านจะยังไง เราก็บอกว่าแล้วคุณลูกค้าหมายถึงผู้ขายฝากอะดอกเบี้ยมีไหม
อืม
ถ้าพอมีชำระเดี๋ยวเราขยายสัญญาให้ได้ บอกไม่มี
อืม
เราก็ไปต่อไม่ถูกเลยค่ะ <chuckles> เพราะว่า
อืม <chuckles> เข้าใจ
มันจะหมดสัญญาแล้วตอนนั้นน่ะมันเหลือแค่แบบเดือนหนึ่ง2เดือนน่ะ
อืมๆ
ท้ายที่สุดเราก็รู้สึกว่าโดยตัวทรัพย์นั้นเราไม่น่าจะทำขายให้มันได้เร็วขนาดนั้นด้วยเพราะว่าถ้าเรายิ่งขายเร็วราคาจะยิ่งโดนกด
อืม
เขาก็จะไม่เหลืออะไรอีก
อืม
เราก็เลยทำให้มันวินทั้งสองฝ่ายเอาเป็นว่า เราขอขยับราคาขายแต่ว่าไม่ใช่สุดเพดานนะเพราะถ้าเราสุดเพดานก็ขายไม่ได้อีก
อือฮึ เข้าใจ
ก็เลยช่วยเขาขาย ให้ได้ราคาระดับหนึ่งให้เขามีปลายนวมติดกับแล้วก็นายทุนก็ได้เงินคืน
อืมๆ
กลับไปอะค่ะก็ปิดจบเคสนั้นได้โดยที่มันก็อาจจะพอจบสัญญา1ปีก็เลยเว้นไปอีก1เดือน
อืม
กว่านิดๆแล้วก็ทำเป็นสัญญาเช่าแทนนะคะ
อืม อืม
แล้วนายทุนก็เลย เราก็รีบขายให้เขาเพราะว่าจริงๆเรามีเครือข่ายนายหน้าอยู่ประมาณ250ชีวิตอยู่แล้วแล้วก็พอเราสาดของมันปิดได้อยู่แล้วอะค่ะ
อืม อืม อืม
พอเราสาดออกไปลูกค้าก็ขายบ้านได้
อืม
แล้วก็แทนที่จะสูญบ้านนะเขาก็ยังได้เงินทอนส่วนหน้าที่เราอ่ะเราก็ไปขอความเห็นใจจากนายทุนให้เพราะนายทุนก็จะเกรงใจเราระดับหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องหาทรัพย์ให้เขาอีกเขายังต้องพึ่งพาเรา
อืม อืม เข้าใจ อืมๆ
อย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปต่อรองให้แล้วก็เบ็ดเสร็จก็คือ clearing ให้
อืม
ก็มีค่ะมีเคสนี้แหละ
อืม
ที่อยู่ในประวัติเรา
แต่มันไม่ได้เป็นความตั้งใจของเราที่จะยึดตั้งแต่แรก
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืมทีนี้คำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะเอาทรัพย์มาขายฝากอะเขาต้องทำยังไงบ้างต้องรู้อะไรบ้างเอาแบบทั่วไปก่อนแล้วหรือว่าจะมากับทาง
ค่ะ อืม โอเค
Land for Loan ก็ได้
โอเคเอาเป็นว่าถ้าใครต้องการเงินไม่จำเป็นต้องทำกับ Land for Loan นะแต่เนี้ยเป็น qualification ที่คุณควรจะเช็คนายทุนก่อนนะคะว่า ตรงไปตรงมาไหมโปร่งใสไหมแล้วก็สายป่านด้วยค่ะเพราะว่าถ้าสายป่านไม่แข็งแรงนะสมมุติคุณทำสัญญาไปแค่1ปีปรากฏว่า
อือฮึ
นายทุนก็บอกว่าฉันเริ่มร้อนเงินแทน
อือๆๆ
แล้วลูกหนี้ก็บอกว่าฉันก็ยังไม่พร้อมไถ่ถอนทีนี้แหละงานเข้าเลยค่ะกลายเป็นว่าต้องไปบังคับให้ลูกหนี้ไถ่ถอนซึ่ง
อืม อืม อือๆ
เขาก็ทำไม่ได้ไงแล้วเขาไปทำขายฝากใหม่โดนภาษีอีกดอกหนึ่งอีก
อืมจะรู้ได้ไงอะเออผมถามแบบอยากรู้เราจะรู้ได้ซึ่งว่านายทุกๆคนก็ดูเป็นนายทุนได้หมดเลย
เอาเป็นว่าถ้าเป็นบริษัท Land for Loan นะไปดูงบการเงินได้
อืม ไปดูงบการเงินถ้าเป็นบริษัทที่จดทะเบียนก็ดูงบการเงินดูสภาพคล่องดูพวกสินทรัพย์หมุนเวียนแหละ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็จะมาทำขายฝากค่ะก็รับดอกเบี้ยได้ด้วยนะ
อืม
คือดอกเบี้ยในท้องตลาดอะค่ะมันก็เริ่มต้นที่อย่างที่เราอะเราจะเริ่มต้นเพียงแค่ 9% ต่อปี
อืม
สูงสุดของกฎหมายก็คือ 15%
ครับ
แต่ก็มีนายทุนหลายที่ ไปเกิน 15
อืม
อันนี้ค่ะอันนี้ แนะนำนะคะว่าถ้าเกิดเกิน 15 คุณอย่าไปฝืนทำเพราะว่าหลุดแน่นอนเพราะคุณจ่ายไม่ไหวหรอกจะทำธุรกิจอะไรมาจ่ายดอกเบี้ย
อืม อืม
15% ใช่ไหมคะเราเนี่ยกดแทบตายเพื่อให้ต้นทุนทางการเงินของลูกค้าให้ได้ประมาณ 9% ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ก็คือต่ำที่สุดในท้องตลาดแล้ว
ครับ
แล้วก็มีแค่ ไม่เกิน2เจ้า
อืม
จากเป็นหลักร้อยหลักพันนะที่ทำดอกเบี้ยได้เท่านี้ค่ะ
สามเรื่องสำคัญ
ประมาณนี้
อืม
หลักๆ3เรื่องแล้วก็ที่ตั้งบริษัทด้วยก็ดีนะคะคือบางทีแล้วเราก็ต้องมั่นใจว่า
ใช่
ถ้าสมมติว่า เราจะไถ่ถอนอย่างเงี้ยกรณีเราติดต่อหานายทุนไม่ติดนี่ทำไงเนี่ย
อาโอเคความมั่นคงความอะไรทั้งหมดของนายทุน
ใช่สมมุติจะไปวางทรัพย์ลำบากอีกนะคะ
อือๆๆๆ
แทนที่เรามีเจตนาจะไถ่ถอนบังเอิญนายทุนอาจจะมีเจตนาว่าจะยึดทรัพย์
อืม
การแค่ติดต่อไม่ติดมันก็ลำบากชีวิตแล้วต่อให้กฎหมายบอกว่าวางทรัพย์ได้แต่กระบวนการวางทรัพย์ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะเพราะฉะนั้นต้องมั่นใจด้วยว่าตัวบริษัทเอเจนต์หรือบริษัทนายทุนเนี่ยสามารถติดต่อได้ตลอดมีที่ตั้งสำนักงานชัดเจน
อืม อืม อืม
แล้วก็อาจจะแบบมีโปรไฟล์มีความน่าเชื่อถือในบริษัทอะค่ะ
อืม
ก็จะเนี่ยแหละขายฝากรับรองปลอดภัยแน่นอน
อืมทีนี้มาฝั่งนายทุนบ้างสมมุติใครที่เป็นนายทุนนะฟังคลิปนี้อยู่อยากเป็นนายทุนบ้าง
ค่ะ
ทำยังไงบ้าง
ก็ยินดีต้อนรับนะคะแต่อย่างที่บอกว่าเราก็จะมีคุณสมบัติชัดเจนว่าในทุนที่มากับเราอะค่ะก็จะมีนโยบายว่าพอรับดอกเบี้ยก็พอใจแล้ว
อืม
เหมือนกับบริหารพอร์ตอะค่ะแทนที่จะไปลงทุนกับหุ้นที่มันมีความเสี่ยงผันผวนการลงทุนด้านการขายฝากและจำนองเนี่ยมันความเสี่ยงค่อนข้างต่ำเพราะว่ามันมีอสังหาเป็นตัวค้ำประกันแล้วทางเราเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาอยู่แล้วสิ่งที่นายทุนนะคะ วางใจได้ก็คือว่าเราไม่มั่ว
อา
บางทีเขาไปหลายนายทุนที่ลงทุนผ่านเราอะค่ะเป็นพันชีวิตเนี่ยเราก็ถาม feedback ว่าทำไมเขาเลือกเรา
อืม
นายทุนทั่วไปอย่างเงี้ย เยอะแยะหมายถึงนายหน้าค่ะเขาก็บอกว่า
อืม
นายหน้าทั่วไปอะก็คือมั่ว
อืม
ก็คือกลายเป็นว่าจะไปหลอกขายเขาด้วยซ้ำสมมติว่า
อาโอเคโอเค
ทรัพย์มัน2 ล้านจริงๆการรับขายฝากอาจจะอยู่ล้านนึง
<chuckles> เออ อืม
ก็ไปหลอกเขาไปเอาวงเงิน2ล้านกลายเป็นว่านายทุนมีความเสี่ยงไง
อืม
แต่อยู่กับเราอะคือมันมั่นใจว่ามันแม่นยำทรัพย์เนี้ยเราดูออกเลยว่ามันมูลค่าเท่าไหร่
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นงานโรงแรมงานรีสอร์ทงานบ้านงานที่ดินก็แม่นยำพอเราประเมินแม่นนะคะก็แปลว่าทรัพย์ไม่หลุดไง
อืม
ส่วนใหญ่ที่ทรัพย์หลุดเพราะว่าประเมินผิดประเมินไม่แม่นแล้วก็ให้วงเงินสูงเกินไปกลายเป็นว่าลูกหนี้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็ขายหลอกขายเลยดีกว่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องประเมินแม่นยำด้วยเพื่อ
อืม ดีจัง เออ อืม
มั่นใจได้ว่าลูกหนี้เองเนี่ยก็อยากจะไถ่ถอนเพราะว่า
ครับ
ถ้าให้วงเงินเยอะไปเขาก็ไม่ไถ่ถอนละปล่อยหลุดเลยไม่ได้เราต้องประเมินที่เหมาะสม
อืม อืม
ค่ะก็ประมาณนี้ก็สามารถที่จะเป็นนายทุนรับดอกเบี้ยได้ตั้งแต่
โอเค
9-15% ผ่านเรา
อืม สุดท้ายพี่ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรดีบทเรียนสิ่งที่อยากฝากสิ่งที่อยากทิ้งท้ายเกี่ยวกับการทำงานในธุรกิจแบบนี้มันมีอะไรที่อยากบอกคนฟังคนดูไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะทำบริษัทจำนองขายฝากนะคะ แต่ว่าเราก็ยังสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้ทางด้านการเงินเพราะว่าถ้าเกิดคุณมีความรู้ทางด้านการเงินนะคะ
อืม
คุณไม่จำเป็นจะต้องมาใช้บริการเรา
ครับ
อันนี้ทำธุรกิจตรงนี้นะแต่ก็ไม่ได้อยากได้ลูกค้านะเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยมีความรู้ทางด้านการเงินแล้วช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็ไม่ต้องมาพึ่งพาเราแต่มันมีอาจจะมีบางเหตุการณ์ที่มันจำเป็นจริงๆอย่างเช่นต้องการเงินด่วน
อืมๆ อืม
นะคะแบบไปต่อไม่ไหวแล้วหรืออย่างบางเคสเนี่ยมีโอกาสทางธุรกิจมาเราเจอลูกค้าหลายๆที่เป็น SME ค่ะ
ครับ
มีออเดอร์จากต่างประเทศมา มาแบบตุ้ม ปรากฏว่าถ้าเขาไม่รับโอกาสตรงนั้นนะคะ เขาก็จะเสียโอกาส ซึ่งถ้าเทียบกับดอกเบี้ย สมมุติว่าดอกเบี้ยเอาตีตามกฎหมายสูงสุดเลย 15%
อือฮึ
แต่กำไรที่เขาได้จากธุรกิจอ่ะมันคือ 100% อ่ะ
อืม
จ่ายยังไงก็ไหวอ่ะ
อืม
อันเนี้ยคนคว้า
อืม
นะคะ แต่ถ้าใดๆอะค่ะ เราก็อยากจะให้คนไทยทุกคนมีความรู้ทางด้านการเงิน จะได้ไม่ต้องมาใช้บริการเรา
โอเคแม่
<laughs> จบท้ายแบบแปลกๆอยากให้
จบแต่ดีฮะก็ถ้าใครสนใจแน่นอนก็ติดต่อคุณเอิงแพรรินได้ที่
ใช่ใช่
Land for Loan
Land for Loan ก็ทักไลน์มาได้เลยค่ะ @landforloan ค่ะ ก็ยินดีรับทุกเคสนะคะ หรือว่าบางเคสเนี่ยเป็นโปรเจกต์ขนาดใหญ่ต้องการสินเชื่อที่จะเอาไปทำโครงการจัดสรร เราก็มี support หมด
อืม
ค่ะ
ได้ฮะจัดไปวันนี้ก็น่าจะได้ความรู้แล้วก็ความเข้าใจเรื่องของธุรกิจขายฝากมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณเอิงมากๆครับต้องเรียกว่าคุณเอิงแพรรินนะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ แล้วถ้าเกิดใครสนใจฮะก็อย่าลืมฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วมีโอกาสจะมาพูดคุยกันแบบนี้ใหม่ครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ